ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับผม ช่อง tenThousandHours นะครับ อยู่กันกับเกม Super Robot Wars 30 นะครับ ก็ ต่อเนื่องกับคราวที่แล้วนะครับ เราได้J Decker มานะครับ ก็เหมือนเดิมผมจะอัพให้มันเป็น ได้ไอ้ นี่ Custom Bonus นะครับ ก็ Custom Bonus ของ J Decker นะครับ บวก EN 50 เพิ่ม2เพิ่มเดิน 2 ช่องนี้ดีงามมากนะครับ เพิ่ม1 Rank All Weapon ก็ดีนะครับ บวก 30 Max SP to J Decker โอ้เยี่ยมเลย ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ไปดูที่ mission กันต่อนะครับ คราวที่แล้วจะเห็นว่ามี2 mission ถูกไหมครับ แล้วก็2 mission นี้เนี่ย อันนึง เล่นฝั่ง J Decker อีกอันนึงจะไปเล่นฝั่งของ Combattler V นะครับ ทีนี้พอ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนี่ย ฝั่ง Combattler V มันจะชื่อว่า Let's Combine นะครับ ถ้าเล่นอันนั้นก่อน แต่พอเราไปเลือก ฝั่ง ไอ้ Brave Hero Brave Hero นะครับ ที่เป็นตัว J Decker เนี่ย ตอนนี้ ไอ้ชื่อ mission ของ Combattler V มันจะกลายเป็นไอ้นี่แล้วนะครับ Raging Wind of Battle นะครับ คือบางทีชื่อมันไม่เหมือนกัน แต่เนื้อในมันก็คือเหมือนกัน ก็คือเราจะได้ Combattler V มา บางทีอาจเล่นแล้วอาจจะสับสนนะครับว่าอ้าว ทำไมชื่อไม่เหมือนกัน แล้วเล่นแล้วจะได้ตัวละครเดียวกันไหมอะไรเงี้ย มันแค่เล่นก่อนเล่นหลังเท่านั้นเองนะครับ ผลไม่มีอะไรเกี่ยวกับ ผลในการจะได้ตัวละครหรืออะไรนะครับ ส่วน S Chat นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นมาใน on board คือเราจะได้Quest on board เนี่ย ที่เป็น S Chat เนี่ย ต่อเมื่อ Pilot ของเรานะครับ จะเห็นว่ามีสกอร์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกสกอร์ 60 เนี่ย ก็จะให้เป็น S bonus นี่ครับ ฝั่งนี้ อันนี้ ก็จะแต่ละตัวละครก็จะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ อย่างของมิสุบะนี่จะเป็น เนี่ยเพื่อนทุกคนจะใน commander ของใน command ของเธอเนี่ยก็จะ บวก 10% damage แล้วก็ลบ 10% damage นะครับ damage taken ทีนี้มันจะมีอีก 2 ครั้งที่จะได้นะครับ คือ 80 กับ 300 อันนั้นจะได้เท่ากันนะครับ ทุกคนจะได้เหมือนกัน จะมีครั้งแรกที่เกิน 60 ที่จะขึ้น S bonus ที่ต่างกันนะครับ มาดูของตัวพี่หมื่น นี่นะครับ S โบนัสของพี่หมื่นคือถ้า moral ถึง130เนี่ย บวกโจมตี 10% แล้วก็ เพิ่มช่องเดิน1ช่องประมาณนี้ อันนี้คือที่มันมีเยอะเนี่ยเพราะว่าได้ผลมาจากที่ผมจ่ายไป 1,000 แต้มนะครับแล้วก็ได้1/4ของ สกอร์ที่เคยทำได้เมื่อรอบที่แล้วมา แต่เดี๋ยวถึง300ก็จะได้ไอ้สกอร์ใหม่อีกอันนึงนะครับแต่ก็มาดูกันว่าเป็นอะไร ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าอย่างเจเดกเกอร์เนี่ยถึง60เดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้ดูนะครับตอนฉากต่อสู้44สองคนนี้เป็น เหมือน support เรานะครับไม่มีสกอร์ โอเค ในนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรมันก็จะคุยกันนะครับแล้วก็เราจะได้ของ ส่วนใหญ่ onboard ช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นการคุยกันทั้งหมด เดี๋ยวว่าช่วงหลังๆมันจะมีเป็นการต่อสู้ทดสอบอะไรเงี้ยอยู่ใน simulator ของตัวยานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนิดหนึ่ง นะครับมิสุบะก็เข้ามา ทักทายนะครับยินดีด้วยอะไรเงี้ย พี่หมื่นก็ขอบคุณไป จะเป็นครั้งเดียวที่มิสุบะเข้ามาคุย ใน S โบนัสครั้งต่อๆไปเนี่ยคือพี่หมื่นจะเป็นคนเข้าไปทัก คนอื่นตลอดนะครับอันนี้จะเป็นครั้งเดียวที่เป็นมิสุบะ ด้วยความที่มันเป็น S Pilot ของตัวเอกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราตัวผู้ชายตัวผู้หญิง มิสุบะก็จะเข้ามาคุยก่อน นี่นะครับคุยจบก็ได้ ของมานิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆจริงๆ <laughs> แต่มันให้ไอตัวไอ skill up นะครับที่มันไม่มีขายในโหมดนี้อันนี้ถือว่าของดีเลยนะ โอเคอย่างมิสุบะนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็น ตัวเอกของเราเข้าไปคุยกับ แต่ละคนแล้วนะครับ อ้าว รายการพี่หมื่นมาคนเดียวได้ไงให้พวกเราร่วมกัน แสดงความยินดีกับกัปตันด้วยสิ กลางขวางคอนะครับมากันเต็มเลย <laughs> จะจูจีกันซะหน่อย อ๋อเพียบ ห้องกระจึงหนึ่งเบียดกันมาได้ไงเนี่ย มากันไม่พัก ขอบคุณทุกคน พวกกลางขวางคอ โอเคครับ อันนี้ได้ เพิ่มความแม่น ต่อไปก็เป็น mission ที่3ณโรงเก็บหุ่น ยูตะ พี่มีคำถาม ฮะ พี่หมื่น อะไรในร่างกายของคนเราที่ขยายได้ถึง10เท่า นายพอจะรู้ไหม ส่วนสูงหรือเปล่าครับ ผิด นายจะโตไปเป็นเสาไฟฟ้าหรือไง คิดดีไม่ได้เลยนะครับ คุณหมื่นถามอะไรกับเด็กแบบนั้นเนี่ย ก็แค่คำถามทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วคำตอบมันคืออะไรฮะ ตอบมาดีๆเลยนะ คำตอบคือรูม่านตาจ้ะ <laughs> รอดไปนะครับพี่หมื่น ผมว่าแล้วเชียวฮะว่าต้องเป็นรูม่านตา ตะกี้เองก็ตะกุกตะกักเหมือนกันนะ <laughs> กระแสลมแรงแห่งการต่อสู้ เนื้อเรื่องนะครับ ก็มีกองทัพเนโอจอนนะครับ ล้อม ฐานของไอ้ Combattler V อยู่นะครับ หนุ่มเลือดร้อน Hyoma ก็อดรนทนไม่ไหวนะครับ ออกมา ปกป้อง แล้วก็เนี่ยฮะลำบากเพื่อนๆ <laughs> มันก็ต้องออกมาช่วยสู้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงฉากโปรดของเด็กยุค 90 นะครับ หุ่นใดๆที่มันประกอบร่างได้นี่คือ มันโคตรสุดยอดนะครับ เพลงชัดมากกลัวติดลิขสิทธิ์เหลือเกินครับ <laughs> ช่วง condition นะครับก็เหมือนเดิมกำจัดศัตรูให้หมดแล้วก็เราห้ามตายนะครับ Combattler V นะครับเป็นหุ่นโปรดตัวหนึ่งของผมในเกม Super Robot Wars นะครับเพราะว่า ด้วยความที่ท่ามันเยอะแล้วก็มันเท่มากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีคนขับถึง5คนนะครับ เพราะฉะนั้นสปิริตที่มีใช้เนี่ยมันเยอะแล้วก็หลากหลาย buff ตัวเองก็ได้ buff เพื่อนก็ได้ เพิ่มเลือดก็ได้ debuff ศัตรูก็ได้โอ้มันครบเครื่องมากนะครับ ก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ อาจจะต้องใช้โฟกัสเพิ่มนิดนึง ท่าแรกก็ Atomic Burner นะครับ
アトミックバー
見通しが甘かったか。高価なおもちゃを叩き潰してやる。頭を押さえる。
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังจะโดนนะครับ เรามี ตัวคนเดียวนะครับก็ ทำอะไรเยอะไม่ได้ เปลี่ยน turn เป็น turn ศัตรูนะครับ ก็เป็นท่าที่2นะครับ Big Blast
敵機を発見した。宇宙の民の怒りを知れ。
見たか Juzo、今の動きを。
ああ、大したもんや。次も頼むで。
よくもやってくれたな。ビッグブラスト。
ยิงมาจากเข็มขัดซะด้วย
期待を捨てるしかない。
ท่าต่อไป Twin Lancer นะครับ
Juzo、Daisaku、Chizuru、Kosuke、準備はいいな。
やっとれないけ。
ツインランサー。ぶった切る。
これで決まりだ。
重装甲と圧倒的な攻撃力、死角はなしか。高価なおもちゃを叩き潰してやる。叩き潰す。
やるじゃねえか。
Super EM Yo-Yo
タルボテめ、目に物見せてやる。相手になってやる。
大丈夫です、Hyomaさん。僕の計算ではまだやられたりしません。
分かったぜ、コスケ。よくもやってくれたな。超電磁ヨーヨーだ。
隊長、申し訳ありません。
V Laser ครับ
そこをどけてんだ。V レーザー。
期待を捨てるしかない。
หลังฆ่าครบ3ตัวก็มีกองหนุนของศัตรูส่งมานะครับ แต่ของเราก็มีท่าสุดท้ายนะครับ Super EM Spin ท่านี้นะครับก็มีความพิเศษของมันอยู่ตรงเนี่ยครับ Barrier Buster กับ Ignore Size นะครับ ก็คือยิงทะลุเกราะกับไม่สนขนาดนะครับ
Juzo、Daisaku、Chizuru、Kosuke、準備はいいな。
やったれないけ。
超電磁竜巻。
ติดคลีด้วยครับ10,000 กว่าสบายตัวไป หลังจากกำจัดศัตรูได้หมดก็ เหมือนยูตะนะครับเราก็ชวน ตัวมิซึบะนะครับก็ชวนทีม Combattler V เนี่ย เข้าร่วมต่อสู้นะครับ แล้วก็ได้ Ropet มาเป็น supporter นะครับไอ้เจ้าหุ่นตัวแดงๆ S รอบนี้เป็น Hyoma ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ